Pajero Sport นะครับ ตัวนี้คอนโซลกลางนะครับ กล่องเก็บของครอบ เกียร์นะครับ คอนโซลกลางนะครับ งานภายนอกภายในนะครับ Pajero Sport นะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับ มาแล้วมาอีกนะครับ รอบที่ 5 ที่ 6 ก็ว่าไปนะครับ ขอบคุณ ที่ไว้วางใจนะครับ CK การช่างอยุธยาอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่งเติมเสริมหล่อนะครับ เพิ่มเติมเสริมหล่อ เสริมต่อหล่อไม่หยุดนะครับ ชิ้นส่วนตรงไหนนะครับ ทำอะไรได้บ้างนะครับ ชิ้นส่วนใหม่ๆนะครับ ถือโอกาสรีวิวว่า CK การช่างนะครับ ชุดนี้นะครับ มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับหล่อๆนะครับ งานภายนอกภายในนะครับ ชุดนี้นะครับเป็น คอนโซลกลางนะครับ ช่วงกล่องเก็บของนะครับ ครอบในส่วนของเบรกมือนะครับ Mitsubishi triton นะครับ Pajero Sport นะครับ ใช้ part common นะครับ triton ปี 2005 นะครับ ถึง 2014 นะครับ Pajero 2008 ถึง 2014 นะครับ ใช้ part ตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นกล่องเก็บของนะครับ ช่องกลางนะครับ ที่วางแขนนะครับ ที่เท้าแขนนะครับ ชุดนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะครับ ขอบคุณเด็ดพี่นะครับ ตรงไหนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ต้องการแต่งเติมเสริมต่อนะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ ได้รังสรรค์นะครับ ขอบคุณนะครับที่ไว้วางใจนะครับ CK การช่างนะครับ ลายตลาดนะครับ เป็นลายเคฟล่าโทนดำนะครับ ย้ำนะครับเคฟล่าลายไม้นะครับทำได้มากกว่า 12 สีนะครับ เป็นงาน dipping นะครับ ที่ใช้ในระบบ โรงงานนะครับ dipping นะครับ ภาษา ระบบโรงงานนะครับ ถ้าเป็นแปลภาษาไทยก็เรียกว่าเป็นงานจุ่มนะครับ ถ้าภาษาบ้านๆ พี่ไทยทั่วไปก็ ฟิล์มลอยน้ำประมาณนั้นนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เหนือกว่า การทำสีรถยนต์ภายนอกนะครับ แต่งเติมเสริม เพิ่มเติมเสริมลวดลายนะครับ เสริมความหล่อเข้าไปนะครับ ตัวนี้ไม่ใช่งานสติกเกอร์นะครับ ย้ำนะครับ ไม่ใช่งานสติกเกอร์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่งานผ้านะครับ ถึงกล้าการันตีนะครับ รับประกันตลอดใช้งานนะครับ งานภายในนะครับ ย้ำนะครับ งานหุ้มนะครับ งานผ้าหุ้มแท้หรือเปล่า คาร์บอนแท้หรือเปล่า ผ้าแท้หรือเปล่า ไปศึกษาดูดีๆนะครับ ทำไมงานลักษณะนี้ถึงไม่กล้าการันตีรับประกันตลอดใช้งานนะครับ งาน dipping นะครับ by CK การช่างอยุธยานะครับ ประสบการณ์ในงานค่ายรถยนต์มากกว่า 20 ปีนะครับ 25 ปี up นะครับทำไมค่ายรถยนต์นะครับ ทั่วเมืองไทยนะครับ แม้กระทั่งต่างชาตินะครับ เกรดสูงๆนะครับทำไมถึงใช้ตัวนี้นะครับ งานถึงกล้าการันตีรับการประกันตลอดใช้งานนะครับ ชิ้นส่วนอยู่ตรงไหนนะครับ ตรงนี้นะครับ คอนโซลกลางนะฮะระหว่างตัว ฝั่งคนขับกับเบาะแม่บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ ที่พักแขนนะครับ ที่ครอบเบรกมือนะครับ คอนโซลตรงกลางนะครับ ชิ้นส่วนงานภายนอกภายในนะครับ ลายไม้ลายเคฟล่าอย่างที่บอกนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ คันเมื่อกี้ก็เป็นในส่วนของไม้สักทองนะครับ ตัวนี้เป็น ไม้ประดู่นะครับ ไม้มะค่านะครับ แล้วแต่นะครับ ต้องการไม้เส้นนะครับ ไม้ตาเล็กตาใหญ่นะครับ CK การช่างอยุธยานะครับ มีของพร้อมหล่อนะครับ request ได้เลยนะครับ ถอดทั้งตัวเองทำนี่ทำได้มากกว่า 12 สีนะครับ ถ้าเป็นของจากทางร้านนะครับ หลักๆก็จะเป็นลายไม้แล้วก็ เคฟล่าโทนดำนะครับ ที่มีของพร้อมติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งใช้เวลาไม่นานนะครับเมียมีโทรตามก็ได้กลับบ้านแบบหล่อๆแล้วนะครับ นี่นะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ คิดเล็กคิดน้อยนะครับ ค่าถอดประกอบติดตั้งนะครับ ไม่มีนะครับ CK การช่างนะครับ ชิ้นส่วนงานภายนอกภายในนะครับ มาที่ร้านเผื่อใจมาเยอะๆนะครับ ต้องการหล่อภายนอกภายในนะครับ ลักษณะนี้นะครับ ดูเป็นแนวทางความหล่อนะครับ สวัสดีครับ